โอเค ลูปที่สอง มาเริ่มลูปที่สองกัน อ่ะ ลุงส่งข้อความมาแล้ว บอกว่าชุบแล้ว นั่นหมายความว่าคือลุงชุบชีวิตเราแล้ว แล้วลุงก็ทำแบบเดียวกับเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเข้าไปเลย อย่าลีลาลีรอ เสียเวลา ลุย challenge นี่จะเป็นการเริ่มต้นลูปที่สอง ซึ่งต่อจากลูปแรก มันจะเป็นวัฏจักรวนแบบนี้ไปเรื่อย เห็นไหม ฮักกินใจแอน ชุบชีวิตคุณ มอบหัวใจไป หรือจะสิบดวงก็ได้ให้เพชรหนึ่งร้อยแล้วแต่ แต่ลุงโอชุบไปแล้วไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเราชุบมาแล้ว อ่า เสร็จแล้ว ปุ๊บ กดออก ยอมแพ้ ยอมแพ้เท่ากับว่าเรากลับไปเริ่มต้นใหม่ ตั้งแต่แรก ฮะ เราจะออกมาโดยที่ไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรขึ้น เหมือนกับเราไม่เคยเล่นด่านนั้น กดท้าทายเข้าไปใหม่ เท่ากับว่าเราจะวนกลับมาตั้งแต่แรก จะมาเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้น ลุงโอบอกชุบไปแล้ว ก็เท่ากับว่าลุงโอชุบเราแล้ว แล้วลุงโอตาย ในเมื่อลุงโอตายเราจะกลายเป็นคนที่ต้องชุบลุงโอต่อ นี่คือวัฏจักร โอเค มันจะเป็นวนลูป แต่จะเจอศพลุงโอนอนอยู่ เก็บให้หมด สงซับอะไรเก็บให้หมด เห็นไหมลุงโอนอนอยู่นู่นแล้วเรียบร้อย ลุงโอนอนรอ วัฏจักรของเราเป็นแบบนี้ ของลุงโอก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เช็ค ใช้กระต่าย ใช้น้ำ ไปเลย แล้วก็ชุบ ช่วยเหลือ ยืนยัน โอเค ไป แล้วเราก็เล่นต่อเหมือนเดิม เล่นต่อจนกว่าจะถึงลัคกี้ แล้วก็ปล่อยให้มันตาย แต่ถ้าเกิดว่าดูทรงแล้วมันจะตายก็ไอ้นี่ก่อน เติมพลังสักหน่อยนึง ป้องกันไม่ให้มันตาย แต่จากลักษณะแล้วยังไงก็คงตายแหละ แหมมันปลดล็อกกันใหญ่เลยเว้ย เอาชุบชีวิตก่อน ชุบชีวิตสิบครั้งมันยาก มันต้องเล่นวนลูปแบบนี้แหละ ขอความเมตตา ไม่ได้ก็ข้ามที ยากตรงไหน ไป ไปเรื่อยๆ ไปถึงลัคกี้ เรื่องหาจุดบอดเกมนี่ถนัดนัก ตายไปแล้ว รับ เนี่ยนาฬิกา quest ลับ เห็นไหม เนี่ย quest ลับ รับเลยปุ๊บ เห็นไหมมันจะขึ้นแล้ว เห็นไหมมี quest ลับ ได้ quest ลับมาด้วย นะ ต้องมาให้ถึง lucky ทุกครั้ง อืม แล้วหลังจากนั้นจะตายก็เรื่องมึง มันเป็นอย่างนั้นเลย ทีนี้ก็ปล่อยให้มันตาย วิ่งไป อืม แล้วก็รอลุงโอ้ มาชุบชีวิต เราชุบชีวิตลุงโอ้แล้ว อ้าวลืมบอกลุงโอ้เลย ชุบแล้ว อืม อ่ะ พอชุบแล้วปุ๊บ แกก็จะเข้ามาเล่น แล้วเราก็จะตาย อ่ะ ตาย จบ เราก็ ออก อืม ออกมา มารอลุงโอ้ รอลุงโอ้ชุบ แค่นั้นเอง